ห้า สาเหตุหลักที่ทาครีมแล้วผิวยังแห้งไม่อิ่มน้ำ การที่ทาครีมแล้วผิวยังแห้ง ไม่ชุ่มชื้นหรือไม่อิ่มน้ำอย่างที่ควรจะเป็น อาจเกิดจากหลายสาเหตุร่วมกัน ต่อไปนี้คือ ห้า สาเหตุหลักที่พบบ่อยดังนี้ หนึ่ง เลือกผลิตภัณฑ์ไม่เหมาะกับสภาพผิว ครีมบางชนิดเหมาะสำหรับผิวมัน บางชนิดเหมาะกับผิวแห้ง หากใช้ครีมไม่ตรงกับสภาพผิวเช่น ผิวแห้งแต่ใช้ครีมเนื้อเบาเกินไป อาจให้ความชุ่มชื้นไม่เพียงพอ สอง ไม่มีการเติมน้ำให้ผิวก่อนลงครีม ครีมให้ความชุ่มชื้นมักทำหน้าที่ ล็อกน้ำ มากกว่าจะเติมน้ำ ดังนั้นหากไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ให้ความชุ่มชื้นอย่างเซรั่ม หรือมิสก่อนครีมก็อาจไม่มีน้ำให้ล็อกไว้ สาม ทาครีมขณะผิวแห้งสนิท การทาครีมบนผิวที่ยังหมาดเช่น หลังล้างหน้าใหม่ๆ จะช่วยให้ครีมทำงานได้ดีกว่า เพราะจะช่วยกักเก็บน้ำไว้ในผิวมากขึ้น สี่ ดื่มน้ำน้อยเกินไป การดื่มน้ำไม่พอส่งผลโดยตรงต่อความชุ่มชื้นของผิว การบำรุงจากภายในเป็นพื้นฐานที่สำคัญไม่น้อยไปกว่าการทาครีม ห้า ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีแอลกอฮอล์หรือสารระคายเคือง บางสูตรมีแอลกอฮอล์ น้ำหอม หรือสารที่ทำให้ผิวระคายเคืองและแห้งกว่าเดิม ควรเลือกผลิตภัณฑ์สูตรอ่อนโยนโดยเฉพาะสำหรับผิวแห้งหรือแพ้ง่าย